ไปครับเช้านี้พร้อมนะครับพร้อมที่จะไปเก็บเห็ดแล้วครับผม เดี๋ยวไปลงไปชมกันครับว่าเมื่อนี้การหาอยู่หากิน จะมาหรือบ่มานครับผม ขึ้นเก็บเห็ดโคกหน้าบ้านครับผมนี่ ปลูกที่เราเห็นครับเดี๋ยวไปลงไปชมกันไปเลยครับ ดอกกำลังงามครับผมอุ้ย นี่ครับ กำลังเริ่มบาน ดอกแข็งดอกงามดีนะครับ เติมกันไปเลยครับผม ดอกบานนะครับ แต่ว่างามดีครับผม ยังดอกแข็งดอกงามอยู่ครับเพราะว่า ฝนมันมีตกใส่นะครับมันก็เลยดอกงามดอกแข็งแล้วก็อยู่ได้หลายมือครับ เห็ดกอครับผมอู้ดอกงามเลย กินไปนิดนึงครับผม อีกดอกหนึ่งโอ้โมเมนต์ตัว สองสามดอกครับ ครับผม เกิดเป็นหมู่อยู่ครับนี่ เอาเคี่ยเพิ่มก็คงจะพออยู่ครับ ดอกงามงามครับ วันนี้พามาเบิ่งดอกหวานนะครับที่เกิดอยู่ในป่านะครับ ผมเคยถ่ายจุดนี้ให้เบิ่งแล้วครั้งหนึ่งครับเป็นดอก สีเขียวอ่อนนะครับช่วงแรก บัดนี้ช่วงมันแก่มันนั่นสิออกเป็นสีแดงครับนี่ เห็นเบิดครับผมงามงามครับคุณ เต็มเลยครับ เบิ่งจุดนี้ครับเห็ด เห็ดกอนะครับผม ค่อนข้างที่หายากออกห่างๆครับ คนก็หลาย ว่าแต่เห็ดออกนี่คนเต็มโคกครับผม ยังไปใส่พอแต่คนนี่ จุดนี้สองดอกครับพอได้เตรียมกัน ในตาครับได้ยกถ้วยหน่อยอยู่ครับผม อ่าเตรียมกันครับผม ดอกนึงครับผม ดอกงามงามครับแต่ว่าเกิดห่างๆนะครับโดนๆพอทีละดอกสองดอก เตรียมกันไปเลยครับพอได้ไปแกง แกงแซ่บมาครับผม เมื่อจุดนี้ครับ ดอกงามดีอยู่ครับเนี่ย ดอกแรกครับ ดอกสอง เหลือตาคนนะครับห้อยเป็นเคลียร์เตรียมอยู่ ตรงนี้มัน มีคนเคลียร์นะครับก็เลยเหลือครับผม พอได้ตื่นกันครับผมเอาไปแกงครับแซ่บครับ อยู่ข้างกันนะครับผมตอนแรกเก็บดอกนี้ได้แล้ว กำลังฉีดสายตานะครับเดี๋ยวเบิ่งอยู่ใกล้กันอีกห่างกันประมาณจะ ห้าสิบเซนนะครับเจออยู่ดอกนึงครับ เปลี่ยนแปลงเลยแสดงว่าคนย่างผ่านครับผม พอได้เติมกันครับพอได้ไปแกงครับแซ่บครับ นี่ดอกแรกที่เก็บอยู่จุดนี้นะครับผม เข้าใจว่ามีดอกเดียวนะครับ มันยังไม่ได้เบิ่งเพิ่ม กำลังสีสายตานะครับเจออีกดอกนึงครับนี่ ดอกนี้ครับ แล้วก็ เคลียร์ใบไม้ออกนะครับหายปังงางอยู่ครับอีกสองดอกครับผม เนี่ยเบิ่งครับ พอได้เติมกันครับผม ไปแกงครับแซ่บครับ อีกดอกนึงครับ ลอดตาคนเอา ดอกงามดีอยู่ครับผม แต่บ่มั่นใจว่าเป็นเห็ดกินได้บ่ อาจจะเป็นเห็ดทาน ทานครับ เห็ดทานครับผม ดอกนี้ครับงามอยู่ด้วยครับนี่ โอ้ ขาหักส่วนหนึ่งแต่ว่าดอกงามดีครับผม เติมกันครับ ดอกนึงครับ ระหว่างทางย่างกลับ บ่ตั้งใจหาดอกคือตั้งใจย่างกลับ ครับมีเจอเจ้าของมันเฝ้าอยู่ กิ้งกือเพิ่นกินนะครับ เห็นเพิ่นกินเบิด ไป เป็นดอกแล้วครับนี่ ในส่วนที่เหลือครับผมพอได้เติมกันครับ ครับผมนี่คือผลงานการหาอยู่หากินในเช้านี้ครับไปเลาะโคกเลาะป่าหาอยู่หากินหาเก็บเห็ดครับ เห็ดออกครับแต่ว่าออกบ่หลาย เห็ดออกช่วง เดือนตุลาคมนะครับวันที่สิบเก้าตุลาคมแล้วนะครับเห็ดก็ยังออกอยู่ แต่ว่าบางพื้นที่มันก็ออก หลายแล้วก็มีแต่ดอกงามนะแต่บ้านผมนี่ ค่อนข้างที่จะ ออกน้อยนะครับ แต่ว่าก็พอได้เก็บมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับผม นี่ เป็นเห็ดนาแลนาอ่อนเห็ดกอเห็ดแป้งเห็ดดินนะครับเห็ดเห็ดร่วมนะครับ มื้อนี้ก็ได้จักแกงอยู่ครับผมแกงน้อย พอได้อยู่ได้กินครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับกับช่องวิถีไทบ้าน ESAN STORY ขอบพระคุณกันอย่างสูงครับผมไปแล้วสวัสดีครับ